Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนกันยายน ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุน หรือราศีมิถุนนั่นเองนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใคร ไพ่ยิปซีมีความลึกลับ ในตัวของเขาเองนะคะ นี่เป็นการดูดวงนะคะแบบรวมๆนะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคต พร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปนะคะ ดูให้จบคลิปเลยนะ มีไพ่ดีไพ่เสียไพ่แนะนำอาจารย์ก็จะได้บอกนะคะ บอกแบบตรงไปตรงมาเลย เตือนก็บอกว่าเตือนนะคะ โอเค ในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอเปิดไพ่ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนนั้นเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกในอดีตนะคะของชาวราศีเมถุนนะคะ ได้ไพ่ The Chariot หกไม้ แปดเหรียญ เก้าไม้ และต่อมาด้วยห้าถ้วยนั่นเองนะคะ โอเค ในอดีตนะคะ มีทั้งไพ่ดีแล้วก็ไพ่เสีย เนาะ มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลย The Chariot เป็นไพ่ประจำราศีกรกฎ มีชาวราศีเมถุนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกรกฎอยู่ก็ได้นะคะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ไพ่ใบนี้ใน อดีตนั้นมีหลายคนเลยนะคะ ย้ำว่าชาวราศีเมถุนหลายคนเลยที่ได้มีโอกาส คบหาดูใจกับชาวต่างชาติต่างภาษา หรือว่าในใจลึกๆของคุณนั้นก็ เอ่ออยากจะมีชาวต่างชาติ หรือว่าอยากจะมีคู่นะคะ อยากจะมีแฟน อยากจะมีสามีหรือภรรยาเป็นชาวต่างชาตินะคะ บางคนก็มีการติดต่อสื่อสารกัน มีการคบหาดูใจกันนะคะ บางที คุณนะคะ ได้มีโอกาสเดินทางไปประเทศของเขา ได้ไปเยี่ยมเยียนเขาที่ประเทศของเขานะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ไปได้ทั่วทุกทวีปเลย ไม่ใช่แค่ทวีปเอเชียเท่านั้นเนาะ และก็เป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นว่า หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีการเดินทางมาหาหรือว่ามาดูตัวกันเรียบร้อยแล้วก็ได้นะคะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมาเนาะ เขาอาจจะมาเยี่ยมเยียนที่ประเทศของคุณนะคะ หรือคุณอาจจะได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยียนประเทศของแฟนของคุณ หรือคนรักของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับการเดินทางติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาตินี่ก็ดีมากๆเช่นเดียวกันเนาะ นะ ถ้าไม่ใช่ชาวต่างชาติหรือ ไม่เคยคบกับชาวต่างชาติอาจารย์ก็รู้สึกว่าบางคนก็อาจจะเคยคบหาดูใจกับคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางคนนะ ทำงานเกี่ยวกับช่างวิศวกรนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรมีหน้าที่การงานในการโลจิสติกก็ได้นะคะหรือการขนส่งนั่นแหละโลจิสติกนะคะ นะนี่คืออาชีพหลักๆของเขาที่คนที่แบบประมาณว่าคุณนั้นเคยคบ นะคะ โอเคผ่านไปแล้วใบแรกเนาะ ใบต่อมานะคะเป็นไพ่หกไม้นั่นเองสำหรับไพ่ใบนี้ในช่วงอดีตชาวราศีเมถุนเองนะคะหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตนั้น นะคะ จบการศึกษานะคะหรือมีความน่ายินดีเกิดขึ้นได้งานทำใหม่เริ่มมีความมั่นคงในหน้าที่การงานหรือบางคู่ นะคะชาวราศีเมถุนได้มีโอกาสคบหาดูใจกับคนที่ทำงานในแวดวงราชการ หรือทำงานเขาทำงานในเกี่ยวกับราชการก็ได้รับราชการก็ได้นะคะหรือตัวคุณเองอาจจะรับราชการก็ได้เช่นเดียวกันนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะคะหรือบางคนอาจจะมีการได้เริ่มต้นทำงานใหม่ๆหรือได้มีความมั่นคงผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตาอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะมันมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงาน นะคะของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งของคู่ของคุณหรือว่าตัวคุณเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ถือได้ว่าปลื้มปิ่มกันไปเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่แปดเหรียญไพ่ใบนี้นะเป็นสัญลักษณ์ของคนที่ขยันขันแข็งทำมาหากินนะคะและก็เป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่อโชคชะตา นะคะถึงแม้จะสู้ชีวิตแค่ไหนแล้วก็บางครั้งชีวิตจะสู้กลับคุณก็ไม่เคยยอมแพ้นะคะ และก็มีงานรองรับมากกว่าหนึ่งงานด้วยสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะคือบางทีเนี่ยก้มหน้าก้มตาทำงานเป็นคนที่ขยันขันแข็งมากๆนะคะนี่ก็คือเอ่อนิสัยใจคอของคุณพื้นฐานเลยในช่วงอดีตที่ผ่านมาจากที่เห็นในตัวไพ่นะคะแล้วอาจารย์ก็รู้สึกได้ว่าคุณโฟกัสในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการที่อยากเห็นตัวเองมีความมั่นคงอยากเห็นตัวเองมีเงินเก็บอยากเห็นตัวเองมีธุรกิจส่วนตัวอยากเห็นตัวเอง มีเงินแล้วสามารถทำอะไรได้อะ อย่างที่ตัวเองคิดอย่างที่ตัวเองฝันนะคะแต่ถ้าไม่มีเงินอยากจะได้นั่นได้นี่ก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าไม่มีเงินนะคะดังนั้นคุณอยากจะเห็นความมั่นคงในชีวิตของคุณมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะแล้วก็ลองลงมาค่อยคิดในเรื่องความรัก นะคะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายในเรื่องของความรักเนาะสบายๆก็แล้วกันขอแค่มีเงินมีความมั่นคงในชีวิตแค่นี้คุณก็ enjoy แค่นี้คุณก็มีความสุขในชีวิตมากแล้วเนาะ อืม ต่อมานะคะเป็นไพ่เก้าไม้สำหรับไพ่ใบนี้ ในอดีตนั้นนะคะอาจารย์เห็นได้ชัดนะว่าชาวราศีเมถุนนะคะมีประสบการณ์ในเรื่องของความรักมาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะทั้งเคยเจ็บนะคะมีคนเคยทิ้งคุณแล้วก็คุณอาจจะเป็นฝ่ายทิ้งเขาบ้างแหละนั่นนี่นู่นนั่นนะคะแต่ความรักบางทีนะมันก็มา จบอยู่กับที่เดิมนะคะสมมุติว่าเลิกกับคนคนนี้นิสัยคนคนนี้เข้ากับคุณไม่ได้หรอกเลิกกันไป แล้วก็ไปคบกับคนใหม่คบกับคนใหม่บังเอิญว่านิสัยคนใหม่ก็มาเหมือนกับคนเก่าที่เคยคบอีกมันเหมือนซ้ำๆซ้อนๆนะคะเขาเรียกว่าหนีเสือปะจระเข้อะไรประมาณนั้นนะคะในช่วงอดีตจะเป็นแบบนี้ในความรักของชาวราศีเมถุนหลายครั้งเลยนะคะคุณไม่อยากจะให้มันเป็นแบบนั้นหรอกแต่โชคชะตาหรือ เอ่อมันเป็นไปตามวิถีของของความรักนะคะ ยังไงก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะมันเป็นไพ่ในอดีตไปแล้วนะคะอาจารย์ก็แค่อ่านไพ่ในอดีตให้คุณฟังแค่นั้นเองนะคะและมีชาวราศีเมถุนกับคู่ของคุณนะย้ำว่าบางคู่ ที่ยังคบกันอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะทะเลาะกันหรือเลิกลากันกี่ครั้งก็กลับมาคบกันเหมือนเดิมเหมือนตัดกันไม่ขาดนะคะกับคนคนนี้นะคะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีประสบการณ์ทั้ง ดีและก็ไม่ดีร่วมกันนะคะมีความทรงจำทั้งดีและไม่ดีร่วมกันยังไง ถึงแม้ว่าจะมันลำบากแค่ไหนในความสัมพันธ์คุณสองคนก็เหมือนจะตัดกันไม่ขาดอันนี้ย้ำนะว่าบางคู่นะไม่ใช่ทั้งหมดนะเพราะว่าเป็นการอ่านไพ่แบบรวมเนาะ และ นะคะย้ำนิดนึงนะคะ เอ่ออาจารย์อยากจะบอกนะว่าในอดีตที่ผ่านมานะมีชาวราศีเมถุนนะคะที่มีข้อเสียอย่างหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าคู่ของคุณนะคะเขาไม่ดีหรือเขาไม่ได้ดั่งใจคุณคุณก็ไม่จำเป็นต้องทนคบ นะคะถ้ารู้สึกว่า มันอึดอัดคบแล้วมันไม่สบายใจนะคะอันนี้ไม่ใช่สัญญาณของรักแท้เลยนะคะยังไงก็เอาประสบการณ์ในช่วงอดีตมาสอนตัวเองด้วยเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ห้าถ้วย ไพ่ใบนี้นะรู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นจะเป็นคนที่เสียใจเสียดายนะคะแล้วก็เสียความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์ที่มันเพิ่งจบลงนะคะเพราะว่ามันเป็น ไพ่ในอดีตนั่นเองนะคะแล้วไพ่ใบนี้ได้มาบอกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตนั้นรู้สึกเสียใจมากนะกับการที่ต้องสูญเสียคุณหรือคุณสูญเสียเขาไป นะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกแบบนี้นะคะ ได้รู้สึกตัวหรือรู้สึกรักเขาหรือรู้สึกว่าเอ้ยยังอยากมีเขาอยู่ในชีวิตก็ต่อเมื่อไม่มีเขาอยู่เคียงข้างแล้ว นะคะ หรือเรียกได้ง่ายๆว่ามาเห็นคุณค่าในวันที่ไม่มีเขาแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะ ค่อนข้างเศร้านะสำหรับไพ่ใบนี้ และก็มีบางคู่มีบางกรณีที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะอยู่ไกลกันต่างจังหวัด หรืออาจจะอยู่ไกลกันต่างประเทศไปเลย มีเวลาปรับความเข้าใจกันไปมาหาสู่กันได้ค่อนข้างยาก แล้วก็มันอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยสำหรับบางคู่นะคะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันจบลงเนาะ โอเค นี่ก็คือไพ่ในอดีตนะคะ ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีกรกฎ ราศีธาตุไฟ ราศีธาตุดิน และก็ราศีธาตุน้ำด้วยนะ ต่อมานะคะ อาจารย์จะขอดูไพ่ในปัจจุบันให้กับชาวราศีเมถุนนะ ราศีเมถุนในช่วงปัจจุบันนะคะ สามถ้วย Justice สิบถ้วย The Star และก็ต่อมาด้วย Queen of Pentacles นะคะ โอเค มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลย สามถ้วย มีความหมายตรงไปตรงมาเลยนะคะ มีโอกาสได้ไปสังสรรค์พบปะเพื่อนฝูง หรือมีโอกาสจะได้เจอกับเพื่อนเก่าที่คุณไม่ได้เจอมานานแล้วนะคะ แล้วก็รวมไปถึงแฟนเก่าหรือว่าคนรักเก่าด้วยนะคะ ที่ในปัจจุบันนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือบังเอิญเจอกันหรือมีเกณฑ์ว่าแฟนเก่าหรือคนรักเก่านั้นจะกลับเข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมถุน นะคะ อันนี้ก็พิจารณาดีๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนใหม่ไปแล้ว หรือว่าเขายังย้อนกลับมาอะไรเงี้ย อันนี้อาจจะทำให้มีปัญหารักสามเศร้าได้เช่นเดียวกันนะ แต่ถ้าบางคนยังคงโสดอยู่ต่างฝ่ายต่างก็โสด แล้วก็มีเกณฑ์ว่าจะได้กลับมาคบกันนะหรือกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงปัจจุบันนี้ นะคะ และมีชาวราศีเมถุนบางคู่นะคะ ที่ เขาเรียกว่าอะไรความรักมีความสุขแฮปปี้ดีนะคะ ก็มีโอกาสที่จะจูงมือนะคะ เข้าพิธีวิวาห์เพื่อพิธีวิวาห์หรือพิธีมงคลสมรสกันก็ได้เช่นเดียวกันในช่วงปัจจุบันนี้ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าจะสละโสดด้วยนะคะ ต่อมานะ Justice นะเป็นไพ่ประจำราศีตุลมีชาวราศีเมถุนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีตุลอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้คือไพ่ใบนี้นะอ่านตามตรงจากเนื้อไพ่นะคะก็จะเห็นได้ว่าคุณนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะต้องเป็นแบบแฟร์ๆนะคะถ้าคุณให้ใจเขาไปร้อยเขาก็ควรที่จะให้ใจนะคะให้ความรักดีๆกลับคืนมาให้คุณบ้างนะคะแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าเขานั้นเปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆคุณก็จะเริ่มจับสังเกตได้อันนี้ก็คือเป็นข้อดีนะคะของชาวราศีเมถุนมากๆนะคะในช่วงนี้ นะคะ แล้วคุณก็ไม่ชอบเอาเปรียบแฟนแล้วก็ไม่ชอบให้แฟนนั้นมาเอาเปรียบคุณด้วยเช่นเดียวกันนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สิบถ้วย เอ่อสำหรับไพ่ใบนี้นะเป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นว่าในช่วงปัจจุบันนี้มีชาวราศีเมถุนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานกันแล้วหรืออาจจะมีลูกด้วยกันแล้วนะคะมีโอกาสที่จะได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นหรือคุณอยากจะหาเวลานะคะอยู่กับคนในครอบครัวให้ได้มากที่สุด นะคะนะรู้สึกว่าชาวราศีเมถุนน่าจะโหยหาความเป็นครอบครัวมากๆนะคะในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยนะคะเพราะว่าคุณรู้สึกว่าเอ๊ะบางทีเราอาจจะทำงานหนักมากจนเกินไปหรือชีวิตอาจจะงานหรือว่าเรียนมากจนเกินไปอยากจะหาเวลาให้กับคนในครอบครัวบ้างหรืออะไรประมาณนี้นะคะและก็ย้ำนะคะในช่วงปัจจุบันนี้ถ้ามีชาวราศีเมถุนจะคบหาดูใจกับใครก็ตามนะเตือนว่านะมีเกณฑ์ว่าคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะมีครอบครัวแล้วนั้นจะเข้ามาในชีวิตของคุณเข้ามาข้องเกี่ยวหรือคุณอาจจะมีความรู้สึกดีๆให้กับคนที่มีเจ้าของแล้วหรือว่ามีครอบครัวแล้วอันนี้ก็ถือว่าเตือน เตือนใจตัวเองหน่อยนิดนึงนะเพราะว่ามันมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงเลยสำหรับไพ่ใบนี้นะ ต่อมานะคะเป็นไพ่เดอะสตาร์เป็นไพ่ประจำราศีกุม มีชาวราศีเมถุนนะคะที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกุมอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้เช่นกัน ไพ่ใบนี้ตรงไปตรงมาเลยอาจารย์ขอบอกเลยในช่วงปัจจุบัน นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจเย็นในความรักความสัมพันธ์ไม่เร่งรีบนะคะไม่รีบเร่งในสถานะความสัมพันธ์ไม่รีบที่จะคบกันนะคะหรืออะไรก็ตามค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะจะเป็นแบบนี้จะคบกับคนที่ทำให้เขาสบายใจเท่านั้นหรือทำให้คุณสบายใจเท่านั้นคุณถึงจะคบด้วยในปัจจุบันจะเป็นแบบนี้ไปนะคะและอาจารย์ก็รู้สึกได้ว่าเออ คุณชอบอยู่กับคนที่ทำให้คุณนั้นสบายใจ มันเหมือนเป็นคนที่แบบ เขาคนนั้นจะต้องเป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็เข้าใจคุณไม่เร่งรัดในสถานะความสัมพันธ์ นะแบบนี้จะเอาชนะใจคุณได้มากกว่านะอันนี้ก็คือสำหรับสเปคของชาวราศีเมถุนในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยเนาะ ต่อมานะคะ Queen of Pentacles ไพ่ใบนี้นะผู้หญิงชาวราศีเมถุนนะคะคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่รสนิยมดีนะคะถ้าคุณพอที่จะมีเงินเก็บนะคะพอที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวหรือพอมี เงินว่างั้นเหอะนะคะคุณจะเป็นคนที่รสนิยมดีมากๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่ หัวคิดการไกลนะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรเก็บทุกเม็ดในเรื่องของผลกำไรหรือว่าในเรื่องของธุรกิจนะคะ นี่ก็คือผู้หญิงชาวราศีเมถุนบางคนนะคะที่พอที่จะมีกำลังทรัพย์แล้วก็พอมีเงินเก็บก็สามารถมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของคุณเองได้ในช่วงปัจจุบันเนาะ และอาจารย์ก็ไม่ได้เห็นแบบเป็นไพ่ดาบหรือว่าไพ่อะไรเป็นอุปสรรคในการลงทุนด้วยเช่นเดียวกันนะคะคือเป็นผู้หญิงนักลงทุนที่แบบดีมากๆนะคะถ้าเกิดว่าเป็นชาวราศีเมถุนที่ทำงานเกี่ยวกับการเงินหรือการธนาคารเนี่ย หรือซื้อขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ยคุณก็ดีเหมือนกันนะคะโชคค่อนข้างที่จะเข้าข้างคุณในกรณีของผู้ชายชาวราศีเมถุนอาจารย์ก็รู้สึกได้ว่า คุณนะคะก็จะ รักหรือว่าชอบพอกับผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะดีกว่าคุณหรือว่าฐานะของคุณทั้งสองคนนั้นแตกต่างกันนะคะคือผู้หญิงฐานะดีกว่าคุณนั่นเองนะไม่ว่าจะในเรื่องของฐานะการเงิน ฐานะ ทางตำแหน่งหน้าที่การงานของเธอนะคะบางทีคนภายนอกมองว่าคุณสองคนนั้นดูไม่เหมาะกันนะไม่เหมาะสมกันหรอกนั่นนี่นู่นนั่นนะคะ นะ โอเค นี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีเมถุนนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุ น้ำราศีตุลนะคะราศีกุมและก็ราศีธาตุดินด้วยนะ ต่อมาอาจารย์จะขอดูไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงก็คือในเดือนกันยายนให้กับชาวราศีเมถุนนะคะ ไพ่ใบแรกนะ The Star สามถ้วย สามดาบ เจ็ดไม้และก็ต่อมาด้วย The Chariot นะคะ โอเคสำหรับไพ่ The Star นี้นะคะในปัจจุบันไพ่ในปัจจุบันก็ได้ไพ่ใบนี้ในเดือนกันยายนนี้ก็ได้ไพ่ The Star นะคะเป็นไพ่ประจำราศีกุมมีชาวราศีเมถุนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกุมอยู่ในขณะนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเป็นไพ่ที่ คุณยังคงรู้สึกแบบ อยากคบกับคนที่ทำให้คุณสบายใจอยู่ด้วยแล้วรู้สึกอบอุ่นสบายใจรู้สึกปลอดภัยอย่างเงี้ย จะตรงตามสเปคของชาวราศีเมถุนมากที่สุดในช่วงเดือนกันยายนนะคะถ้าเกิดว่าใครเข้ามาส่องนะคะว่า ความรักของชาวราศีเมถุนตอนนี้เป็นยังไงแล้วก็เขาคิดหรือว่าสเปคความรักเขาเป็นยังไงนะคะอาจารย์ขอบอกเลยนะคะถ้าคุณเป็นความสบายใจให้เขาได้แล้วก็ ทำให้เขารู้สึกปลอดภัยนะคะทำให้เขารู้สึกสบายใจไม่เร่งรีบไม่เร่งรัดในความสัมพันธ์อันนี้คุณสองคนจะคบกันได้นานแล้วก็ คบกันได้ดีมากๆนะคะ โอเคต่อมาเนาะก็จะเป็นไพ่สามถ้วยขึ้นอีกแล้วนะสำหรับไพ่ใบนี้มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงเลยว่าคนรักเก่าหรือแฟนเก่าของชาวราศีเมถุนนั้นจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะหรืออาจจะกลับเข้ามาเพื่อที่จะขอคบกันใหม่หรือกลับเข้ามาเพื่อพูดคุยกันหรืออะไรประมาณนี้นะคะมีหลายกรณีด้วยกันนะคะนะคะยังไงถ้าต่างฝ่ายต่างยังคงโสดกันอยู่นะคะก็มีเกณฑ์กลับมาคบกันได้แต่ถ้าต่างฝ่ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีแฟนใหม่ไปแล้วนั่นนี่นู่นนั่นนะคะควรที่จะจัดการความรู้สึกตรงนี้ให้ดีที่สุดนะคะอย่าให้เป็นความรักสามเศร้าก็แล้วกันเนาะ นะคะถ้า ต่างฝ่ายหรือฝ่ายไหน มีแฟนใหม่ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นเพื่อนกันก็ได้อยู่นะคะอืม ต่อมานะคะเป็นไพ่สามดาบ สำหรับไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์ของรักสามเศร้านะคะของชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนกันยายนนี้ด้วยนะคะคุณอาจจะไปเป็นมือที่สามของความรักของใครโดยที่ไม่ทันได้รู้ตัวก่อนก็ได้นะคะหรือใครสักคนหนึ่งนะคะเข้ามาแทรกแซงในความรักความสัมพันธ์ของคุณและก็คนรักของคุณทำให้เกิดเป็นรักสามเศร้าเราสองสามคนก็ได้เช่นเดียวกันนะสำหรับไพ่ใบนี้ยังไงก็ระมัดระวังนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือการที่จะไปคบหาดูใจกับใครก็ตามนะคะมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าจะเป็นรักสามเศร้าเพราะว่าด้วยความที่ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นค่อนข้างใจร้อนในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย นะคะนะแล้วก็รีบเร่งอยากจะเป็นแฟนกันเร็วๆรักเขาหลงรักเขาแล้วก็ปุบปับเป็นแฟนกันเลยนั่นนี่นู่นนั่นไม่ได้พิจารณาให้ดีๆว่าเขานั้นมีแฟนหรือว่ามีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่านะคะจึงทำให้จะเกิดปัญหารักสามเท่าเราสองสามคนเกิดขึ้นได้นะคะ ต่อมาเป็นไพ่เจ็ดไม้สำหรับไพ่ใบนี้นะในช่วงเดือนกันยายนนี้ชาวราศีเมถุนอาจารย์ก็เห็นได้ชัดว่าคุณค่อนข้างที่จะคิดมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะรู้สึกระแวงระวังนะรู้สึกไม่ปลอดภัยในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้แต่คุณก็ยังคงสถานะของคุณเอาไว้อยู่นะบางคนถ้าเกิดว่าแต่งงานเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วมีลูกด้วยกันแล้วก็ยังคงสถานะของตัวเองก็คือถ้าคุณยังเป็นภรรยาคุณก็จะคงสถานะเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่ ก็คือกอดทะเบียนสมรสไว้อยู่นั่นเองฉันก็จะไม่ไปไหน หรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะยังคงรักษาสถานะของตัวเองเอาไว้อยู่ นะคะบางคนนี่ยอมทน อยู่นะคะก็เพราะลูก นะคะก็ใช้ความอดทนอยู่มากพอสมควรนะในช่วงเดือนกันยายนนี้จากที่เห็นจากตัวไพ่นะคะหรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องใช้ความอดทนสูงก็ได้นะคะอืม ต่อมาเป็นไพ่ The Chariot เป็นไพ่ประจำราศีกรกฎมีชาวราศีเมถุนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกรกฎอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะในกรณีนี้ จากที่เห็นจากตัวไพ่ใบนี้มีชาวราศีเมถุนหลายคนที่มีการคบหาดูใจกับชาวต่างชาติต่างภาษาบางทีเขามีเกณฑ์ที่จะเดินทางมาหาคุณนะเร็วๆนี้นะอาจจะมาดูตัวหรืออาจจะมาเจอกันครั้งแรกจากการที่เดทหรือว่าคุยกัน ผ่านทางออนไลน์อะไร ประมาณนี้นะคะหรืออาจจะมีเกณฑ์ว่าคุณนะจะได้เดินทางไปประเทศของเขาเพื่อที่จะไปเยี่ยมเยียนเขาที่ประเทศของเขาได้เช่นเดียวกันเป็นได้ทั้งสองกรณีนะคะเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาการเดินทางอันนี้ไพ่ใบนี้จะดีมากๆนะคะ โอเคนะคะส่วนมากชาวราศีเมถุนก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีกรกฎราศีกุมราศีธาตุน้ำราศีธาตุไฟแล้วก็ธาตุลมด้วยนะคะ โอเคจะขอสรุปไพ่นะนะคะให้กับชาวราศีเมถุนนะ Knight of Swords The Tower แล้วก็ต่อมาด้วยหนึ่งเหรียญนะคะสำหรับไพ่ Knight of Swords เป็นไพ่สรุปที่บอกให้รู้ว่าบางคนนะคะ แยกย้ายกันน่าจะนานแล้วแหละนะคะหรือไม่ได้คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้ว และก็จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นพยายามติดต่อกลับมาหาอีกฝ่ายหนึ่งแบบกระทันหันโดยไม่ทันตั้งตัวบางทีคุณอาจจะลืมไปแล้วแหละว่าเออสงสัยเราสองคนจบกันไปแล้วแหละไม่คุยกันแล้วแหละหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่คุณจะแปลกใจเพราะว่าเขาจะติดต่อหรืออาจจะเป็นการโทรหรืออาจจะแมสเซจมาหาคุณโดยกระทันหันโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะบางทีคุณอาจจะลืมไปแล้วก็ได้นะคะสำหรับคนคนนี้ โอเคต่อมาก็คือไพ่ The Tower เอ่อความสัมพันธ์บางคู่นะคะค่อนข้างที่จะเปราะบางมากๆนะคะยังไงก็ขอให้ระมัดระวังนะคะในการพูดจาในการที่ทำให้อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเสียความรู้สึก นะคะบางทีความรู้สึกมันสะสมบางที บางคนนะคะมีความอดทนที่ขีดจำกัดนะคะพอหมดความอดทนแล้วก็ไปเลยก็มีเช่นเดียวกันสำหรับ ความรู้สึกคนอย่าเล่นกับความรู้สึกคนนั่นเองนะคะหรือเป็นการแตกหักเลิกลากันแบบ แตกหักกันเลยแทบที่จะมองหน้ากันไม่ติดเลยก็มีเช่นเดียวกันนะคะสำหรับบางคู่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะยังไงก็ รักษาน้ำใจรักษาความรู้สึกดีๆของกันและกันอย่าพูดจาอะไรแรงๆหรือว่ามีอะไรก็ทะเลาะคนนึงก็เป็นไฟคนนึงก็เป็นไฟอีกไม่มีใครเป็นน้ำเลยนะคะจึงกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะจบแล้วก็พังได้ง่ายๆเช่นเดียวกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่เตือนให้กับชาวราศีเมถุนก็แล้วกันนะคะอย่าให้มันเกิดขึ้นนะยังไงก็ระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางนะคะอุบัติเหตุในเรื่องของสุขภาพของคุณด้วยหรือคนที่คุณรักนะคะต่อมานะคะ Eight of Pentacles สำหรับไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าชาวราศีเมถุนนั้นก็มีความโชคดีจะได้รับเงินเป็นก้อนนะคะเงินก้อนนี้อาจจะได้จากการทำงานจากการลงทุนผลกำไรหรือจากได้จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะหรือได้ของขวัญที่ถูกใจจากคนที่คุณรักก็ได้นะคะทองก็ทองแท้เพชรก็เพชรแท้นะคะโอเคนี่ก็คือสรุปโดยรวมนะคะ ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ